Speed Devils เติมเชื้อไฟให้ร้อนแรง ด้วยคลิปสั้นสรุปเรื่องราวตลอดสัปดาห์ของชาวปีศาจแดง รวดเร็วเข้าใจง่าย แยกครบทุกประเด็น โดย Gulf Oil ผู้สนับสนุนสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ Speed Devils ประเดิม อี พี แรกกันด้วยความมันก่อนศึกแดงเดือดกันเลย ประเด็นแรกในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคงจะหนีไม่พ้นตำแหน่งของโอเล่กุนนาโซชาที่ร้อนสุดๆ หลังจากเกมแพ้เลสเตอร์ซิตี้ที่รายชื่อผู้จัดการทีมคนใหม่ผุดขึ้นมาเป็นหางว่าวไม่ว่าจะเป็นเซดินซีดานหรือว่าอันโตนิโอคอนเต้นักข่าวชื่อดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันว่าถ้ายูไนเต็ดจะติดต่อไปพวกกุนซือดังๆหลายคนก็ไม่ปิดโอกาสนะแม้ว่าโอเคนะตอนนี้บอร์ดจะยังสนับสนุนอยู่เต็มร้อยก็ตามแต่การที่สื่อระดับสูงอย่างเช่นพวกเทเลกราฟหรือว่าไทมส์เริ่มวิจารณ์กันอย่างหนักแล้วเรื่องเหล่านี้ก็ต้องไปเข้าหูบอร์ดบริหารบ้างไม่มากก็น้อยล่ะซึ่งหลังจากเกมแพ้จิ้งจอกสยามจุดยืนของบอร์ดก็น่าจะชัดเจนว่าโอเค support นะแต่หลังจากนี้พวกเขาจะจับตาดูโอเล่กุนนาโซชาอยู่ทุกฝีก้าวอย่างแน่นอน ประเด็นที่สองมาคัสแรชฟอร์ดกลับมารอบนี้ดีกว่าเดิมไหมหายไปผ่าตัดมาสามเดือนเห็นเขาลงเล่นมาแล้วสองเกมคือเจอเลสเตอร์และอาตาลันตาสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกก็คือแรชชี่มีสมาธิมากขึ้นสุขุมเยือกเย็นมากขึ้นจังหวะที่ต้องจบให้ได้นิ่งขึ้นแม้ว่าจะมีจังหวะพลาดอยู่บ้างในเกมยุโรปนัดล่าสุดในช่วงท้ายครึ่งแรกปัญหาก็คือในเกมเจออาตาลันตาแรชฟอร์ดมีอาการที่เรียกว่า dead leg หรือว่ากล้ามเนื้อฉีกเฉียบพลันแต่อาการแบบนี้ปกติจะไม่รุนแรงมากพักไม่นานและก็มีข่าวล่าสุดว่าน่าจะดวลเจอกับลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือดทันเรื่องนี้ก็พอจะเข้าใจได้เพราะว่าไม่ได้ลงเล่นมานานเมื่อเจอการปะทะของคู่ต่อสู้ที่มันต้องหนักกว่าการซ้อมร่างกายก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยแต่ว่าสิ่งที่แฟนๆภาวนากันก็คือขอให้แรชชี่ไม่เจ็บหนักมากและรีบจับจังหวะการเล่นของตัวเองให้ได้ไวๆเพราะตอนนี้สไตล์ของแรชฟอร์ดการเล่นบอลโต้กลับการกระชากใส่แบ็คฝั่งตรงข้ามคือมิติที่แตกต่างมากของทีมเลยขอให้เกมแดงเดือดแรชชี่วิ่งปลอได้แฟนๆก็คงจะ happy แล้วล่ะประเด็นที่สามกัปตันแฮร์รี่แม็กควายที่ยังงงๆกับการเล่นของตัวเองเหมือน sense ของแกจะยังตามเกมไม่ค่อยทันในตอนนี้ว่าจะต้องทำอะไรที่ไหนตอนไหนเหมือนเจ็บไปพักนึงแล้วกลับมารอบนี้ไม่ค่อยมีความมั่นใจหลักๆไม่แน่ใจว่าอยู่ที่สมาธิหรือว่าความกดดันจากการที่ต้องเป็นกัปตันหรือเปล่าแต่ความฮึกเหิมแรงฮึดของกัปตันมันก็มีนี่เช่นตอนที่เติมขึ้นไปยิงประตูตีเสมอในเกมเจออาตาลันตาหรือว่าตอนที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยโหม่งได้เป็นประตูชัยก็ขึ้นไปลุ้นทำประตูกับเขาด้วยแต่ว่าสองเกมหลังสุดก็ต้องยอมรับว่าประตูที่โดนยิงเนี่ยกัปตันมีส่วนเอี่ยวด้วยทั้งนั้นกัปตันพร้อมจริงไหมกับการเป็นผู้นำทีมในเกมแดงเดือดที่สำคัญที่สุดของฤดูกาลเราไม่อยากจะเห็นกัปตันทำหน้าเซ็งมองฟ้าอย่างสิ้นหวังเราอยากเห็นกัปตันที่ดีใจตอนยิงเข้าดีใจตอนสกัดบอลได้แสดงภาพเหล่านั้นออกมาให้เรามั่นใจกันหน่อยเนอะ ประเด็นที่สี่เรื่องพี่โดมาทำลายระบบทีมหรือเปล่าประเด็นเหล่านั้นตกลงไปเมื่อพี่โดยิงประตูชัยได้อีกแล้วประเด็นคือในเกมที่เจออาตาลันตามีการเปลี่ยนการยิงของพี่โดในบางจังหวะเหมือนกันเช่นการจับพี่โดไปยืนริมเส้นซ้ายไม่ใช่เอามากระชากเป็นปีกแต่เป็นการยืนเพื่อปิดการขึ้นเกมของฟูลแบ็กฝั่งตรงข้ามส่วนในบางจังหวะเมื่อทีมจะขึ้นบอลจากกลางสนามก็จะเห็นพี่โดลงมาเชื่อมต่ำเป็นกลางรุกที่สุดแล้วมันคือการใช้ความเข้าใจในเกมของพี่โดให้เป็นประโยชน์ครับให้เป็นประจำการในจุดต่างๆมากขึ้นใช้ speed ของพี่โดในจังหวะที่มันเหมาะสม และเมื่อถึงเวลาเข้าด้ายเข้าเข็ม เขาก็จะเข้าจุดนัดพบเพื่อจบสกอร์เอง มิติของพี่โดมีมากมาย แม้ว่าจะไม่ได้วิ่ง pressing เยอะมาก แต่มีประโยชน์ต่อทีมอย่างแน่นอน ประเด็นที่ ห้า แดงเดือดเราจะผ่านไปได้ยังไง อย่างแรกคือเกมนี้เป็นเกมที่ชี้ชะตาอนาคตของโซชาแน่นอน เพราะอย่างที่บอกไปว่าบอร์ดจับตามองเกมนี้อยู่ตามไม่กระพริบเลย พอล สโคลส์บอกเลยว่าถ้าจะไปเจอลิเวอร์พูลเกมรุกเกมรับต้องเป็นหนึ่งเดียว หลังไปทางกลางไปทางหน้าไปทางแบบนี้ไม่ได้ เวลารับแค่ลงมารับให้มันพร้อมกัน และเวลาทำเกมรุกก็ขึ้นมาช่วยกัน เอาตรงๆ ด้วยชื่อผู้เล่นของยูไนเต็ดบนหน้ากระดาษก็ไม่จำเป็นต้องไปกลัวใคร มีแค่ระบบกับการเข้าทำที่ต้องดีกว่านี้ ที่มีชื่อโรนัลโด บรูโน่ ฟ r นันเดส มาคัส แรชฟอร์ด ปอ ป็อกบา เจดอน ซานโช เมสัน กรีนวูด ทำไมจะยิงลิเวอร์พูลไม่ได้ โอเค เราอาจจะบอกว่าปัญหาอยู่ที่โค้ช แต่นักเตะตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้ว คือฟอร์มอาจจะเป็นรอง แต่ว่าใจของแฟนบอล เมื่อเขี่ยลูกเริ่มเล่นก็ไม่เป็นรองอยู่แล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแดงเดือดจะจบยังไงครับ รู้แต่พวกเราแฟนบอลยังไงก็ต้องส่งเสียงขาดใจ ขอให้เรามีชัย และพบกันใหม่ใน Speed Devils คลิปสั้นสรุปเรื่องราวตลอดสัปดาห์ของชาวปีศาจแดงในเทปหน้า เทปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอขอบคุณ Gulf Oil ผู้สนับสนุนสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ